ลดไปเลย 60,000 บาทนะคะ เหลือ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์ของคันนี้นะคะ น้อยมากๆเลยนะคะ 40,000 ต้นๆนะคะ ตัวไฟหน้านะคะจะเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอก ตัวนี้จะได้เป็นแม็กแต่งนะคะ ขอบ 18 นะคะของ Cosmic นะคะ ตัวเครื่องเล่นนะคะ จะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะคันนี้แม็กไลเนอร์ก็คือสภาพดีมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้าน2ถนนซ่อมสร้างปทุมธานีนะคะ วันนี้เรามีกระบะ 4 ประตูนะคะรถโหดๆไมล์น้อยมาให้ชมกันนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย ISUZU D-MAX Cab 4 LDA ปี 2021 นะคะ เรามาดูกันว่ารถน่าใช้กันมากขนาดไหนนะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันอะไรบ้าง เริ่มจากตัวกระจังหน้าก่อนเลยกระจังหน้าของคันนี้นะคะ จะเป็น two-tone นะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็มีโครเมียมอย่างนี้เลยตัดขอบแล้วก็ตัวไฟหน้านะคะจะเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอก ตัวนี้จะได้เป็นแม็กแต่งนะคะ ขอบ 18 นะคะของ Cosmic นะคะ ตัวยางก็คือสภาพดีใช้งานได้ยาวๆนะคะ อันนี้เราจัดทรงมาให้สวยๆเลยนะคะ มีที่เข้าเบรกให้ด้วย ตัวสติกเกอร์นูนนะคะ จะเดิมๆจากโรงงานเลย แล้วก็ได้กระจกพับมือนะคะ ตัวนี้ นี่คันจะเป็น4ประตูนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูตรง รอยบากนิดนึง นี่ยางเหนียวๆเลย ไม่เคยชนหนักมาแน่นอนนะคะ รอยบากก็คือยังอยู่ครบนะคะ แล้วก็ตรงซอกประตูนะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงซอกประตูนิดนึงนะคะ นี่ น็อตก็คือเนียนกริบเลยนะคะ เดิมๆรอยตรงรอยแต้มก็คือยังมีอยู่นะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูตรง ประตูนี้กันบ้างนะคะ นี่ ข้างหลัง ก็เหมือนกันนะคะ รอยบากก็คือยังอยู่ครบ น็อตอะไรก็คือเดิมๆทุกอย่าง คันนี้ก็คือเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยว คันนี้นะคะจะได้เป็นนี่ ได้เป็นพรมปูพื้นนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ แบบนี้เลย นี่ตรงนี้จะมีที่เก็บของตรงนี้ให้ด้วยนะคะ นี่สภาพดีมากๆเลยนะคะ สภาพยังใหม่ๆอยู่เลย เดี๋ยวเราไปดู ด้านข้างตรงนี้กัน นี่ ใหม่มากๆเลยนะคะ สีดำสวยมากเลย ไม่มีรอยขีดข่วนเลย แล้วก็ด้านหลังของคันนี้นะคะ ท้ายกระบะก็คือสวยๆเลย ไม่เคยชนหนักมาแน่นอนนะคะ มีสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานด้วย แล้วก็มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวแม็กไลเนอร์กันบ้างนะคะ แม็กไลเนอร์ก็คือสภาพดีมากๆเลยนะคะ ใหม่มาก นี่น็อตตรงนี้ก็คือไม่เคยถอดเลยค่ะ นี่รอยบงรอยบากก็คือยังอยู่ครบนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย รอยแต้มก็คือยังมีอยู่นะคะ แห้งๆแบบนี้เลย แล้วก็คันนี้มีกันชนให้ด้วยนะคะ นี่กันชนให้ด้วย ยางอะไหล่ก็มีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูยางอะไหล่กันดีกว่า มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ เนียนกริบเลยไม่มีรอยเลยนะคะ นี่สวยๆเลย แล้วก็คันนี้นะคะ ชุดเครื่องมือก็คือมีให้ครบเลย นี่ ที่ยกรถแล้วก็พวกเครื่องมืออะไรอย่างนี้นะคะ เบาะ นี่แล้วก็ มาดูรอยบากของฝั่งนี้กันนะคะนี่ก็คือยังอยู่ครบนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ไม่เคยชนหนักแล้วก็เดิมๆสวยๆทั้งคันเลย ตัวน็อตเดี๋ยวมาดูน็อตกันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็ไม่เคยถอดนะคะนี่ ไม่เคยถอดแล้วก็ด้านนี้ ค่ะตรงเสาบี ตรงเสาบีนะคะ นี่ เดิมๆทั้งคันนะคะนี่น็อตเนียนกริบสวยงามแบบนี้เลยสติกเกอร์ก็คือยังอยู่ครบนะคะเดี๋ยวเรามาดูรอยบากกันตรงนี้กันบ้าง เราให้ดูครบทั้ง4ประตูเลยนะคะ ว่ามันนี่ ไม่เคยชนหนักมาแน่นอน แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีที่ปรับไฟ3ระดับตรงนี้นี่1 2 3นี่แล้วก็นี่อันนี้จะเป็นที่เก็บของนะคะ ถอดออกมาก็จะเป็นที่ใส่ฟิวส์นะคะ ประตูก็คือสวยๆเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า ภายในของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยแล้วก็สภาพดีมากๆเลยนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ ได้เบาะผ้าทั้งคันนะคะคันนี้เบาะผ้าก็คือยังสภาพดีอยู่เลย ตัวเครื่องเล่นนะคะ จะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะคันนี้ได้หน้าจอทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้านี้กันบ้างนะคะ นี่ก็คือคอนโซลก็คือสภาพดีมากๆเลยนะคะ มีที่เก็บของตรงนี้ให้ด้วยนะคะ นี่ที่เก็บของเยอะมากๆเลย ตรงนี้ก็มีนะคะ แล้วก็ ชุดคู่มือก็คือมีให้ด้วยนะคะ นี่ ชุดคู่มือ มีให้ด้วย แล้วก็ตัวพวงมาลัยของคันนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ จะมี voice control ให้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่ ตัวกระจกนะคะ ด้านหน้าจะเป็นกระจกตัดแสงนะคะ พวกระบบไฟอะไรก็คือใช้งานได้ปกติเลย มีแล้วก็มีที่ใส่แว่นตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือยังไม่แกะเลย กระจกมีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ กระจก นี่ลำโพงก็ มีหลายที่เลยหลายจุดเลยนะคะ ไมล์ของคันนี้นะคะ น้อยมากๆเลยนะคะ 40,000 ต้นๆนะคะ ก็คือตกปีละประมาณ10,000ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมาก มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.9 150 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์จะเป็นตัว Gen 2 นะคะ นี้จะช่วยประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เครื่องเดิมๆฟิตๆไม่รั่วไม่ซึมนะคะ สตาร์ทติดง่าย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลย เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของตัวคานกันบ้างนะคะ เริ่มจากคานฝั่งซ้ายก่อนเลยน็อตนะคะ เดิมๆเนียนกริบนะคะ สวยงามนะคะ เดิมๆคานไม่เคยชนหนัก ไม่เคยเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ เป็นคานเดิมๆสวยๆแบบนี้เลย นี่น็อตเนียนๆเลยนะคะ แผ่นเพจก็ยังอยู่ครบนะคะ อันนี้ฝั่งขวาก็เหมือนกันนะคะ สวยๆเลย แล้วก็ตัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ก็คือไม่เคยเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ นี่เนียนๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ สติกเกอร์ก็คือยังอยู่ครบนะคะ มีแผ่นกันความร้อนให้ด้วยนะคะ คันนี้ก็คือเดิมทั้งคันนะคะ ไม่เคยแกะน็อตเลยนะคะ ไม่เคยชนหนักมา ทางเรานะคะรับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลด้วย สวยๆแบบนี้นะคะ เราเปิดราคาอยู่ที่ 559,000 บาทนะคะ แต่พิเศษสำหรับลูกค้าที่ทักเพจเข้ามานะคะ ลดไปเลย 60,000 บาทนะคะ เหลือ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนสบายๆนะคะ เพียง 8,000 กว่าบาทนะคะ และยังไม่พอทางเรานะคะ ยังฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการ แล้วก็จะส่งรถฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ รถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า 200 จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด A ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอนสำหรับใครที่สนใจรถสวยๆ แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามี 3 เพจตามนี้เลย แล้วก็มี TikTok 2 ช่องทางนะคะ ตามนี้เลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับใครที่มีรถรุ่นไหนในใจ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย บ๊ายบาย